รีวิวนะคะตัว Oh My Dot นะคะ เอ้ย Oh My Blush นะคะ <laughs> เอ่อตัวนี้นะคะจะเป็นเบอร์ ศูนย์ห้า Lilac นะคะ ซึ่งถ้าเกิดใครกดตะกร้าในใต้ไลฟ์นี้นะคะ แล้วก็ใส่โค้ดนะ ซึ่งวันนี้ทรายมีโค้ดพิเศษมาให้ด้วยนะคะ ทะดัน เดี๋ยวให้ท้ายคลิปนะทุกคนหลังจากดูรีวิวตัวนี้จบนะคะ ก่อนอื่นขอปักตะกร้าก่อนนะ เพราะว่ามันต้องปักตอนที่ไลฟ์นะคะ สักครู่หนึ่งนะคะ ชึบ สวัสดีทุกคนที่เข้ามาดูด้วยนะคะ อืมอ่ะใส่เพิ่มสินค้าเรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวเรามาดูรีวิวกันเลยกับตัวนี้นะคะ แล้วก็ในวันที่ แปด เก้า สิบ นี้นะคะทรายจะมาไลฟ์ทุกวันเลยนะ แปด เก้า สิบ นะคะ แล้วก็มาแจกโปรแล้วก็รีวิวไปด้วยเลยนะคะ ในสินค้าที่ร่วมรายการนะ ตัวนี้นะคะจะเป็น blush หัวโตก็คือเป็น blush liquid นะคะ ที่เขาเพิ่งออกมาใหม่เลย อ่ะ ชึบ นี่ด้านในนะคะ เขาจะเป็นหัว dot แบบนี้นะคะ นุ่มๆ ข้างนี้คือข้างที่ทาไปแล้วเรียบร้อยนะคะ เวลาเราใช้นะคะ เขาก็จะใช้ประมาณหนึ่ง dot แบบนี้ กลิ่นจะเป็นแบบหอมๆ fruity นะคะ ตัวสีม่วงเนี่ยจะเป็นกลิ่นคล้ายๆแบบองุ่นสังเคราะห์นิดนึง นี่แบบนี้นะคะ ใช้หนึ่ง dot แล้วก็เวลาในกล่องนะคะ เขาจะมีพัฟเล็กๆเนี่ยแถมมาให้ด้วยนะ นี่หรือว่าจะใช้มือเกลี่ยก็ได้นะคะ ชึบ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  นี่เนื้อเขานะคะ pigment เนี่ยแน่นเลยนะ แล้วก็ทรายรู้สึกว่ามันติดทนนะคะ แล้วก็ให้สีที่ชัดนะคะ เหมาะกับคนไทยนะ เพราะว่าบางทีบางแบรนด์แบรนด์เกาหลีแบรนด์อะไรอย่างเงี้ยมันแบบ มันอ่อนไปขาวไปนะคะ นี่ เห็นไหมหนึ่ง dot นะคะ ก็จะเกลี่ยได้ area ประมาณนี้เลย ตัวนี้นะคะจะเป็นสีแบบ ชมพูอมม่วงนะคะ ซึ่งตัวเนี้ยทรายใช้หลายครั้งและมันจะให้ความรู้สึกแบบป๊อปที่หน้าแก้มนะคะ ทาแล้วแก้มจะรู้สึกว่าแบบสว่างป๊อปแล้วก็สดใสดูอ่อนวัยมากๆเลยสำหรับสีนี้นะคะ แล้วก็ตัวเม็ดสีสีม่วงเนี่ยค่ะ มันจะเป็นในเรื่องของช่วยลดความเหลืองของผิวได้ด้วยนะทุกคนสำหรับใครที่มีผิวที่ค่อนข้างเหลือง อยากจะให้ผิวมันแลดูอมชมพูขึ้นในลุคนั้นนะคะ ก็ใช้สีนี้ได้เลย ส่วนใครที่รู้สึกว่าเฮ้ยกลัวกลัวมันจะม่วงไปนะคะ เวลาตอนที่เราลงอ่ะ เราจะลงตอนก่อนลงแป้งเนาะ เราก็จะแนะนำให้ทุกคนอ่ะเกลี่ย เกลี่ยออกไปให้มันกว้างขึ้นทุกคน ถ้ากลัวมันม่วงไปนะ เกลี่ยให้มันกว้างๆเลยนะคะ ก็คือเกลี่ยออกไปอีก มันก็จะได้เป็นความเป็นชมพูนมนะคะ นี่แบบนี้ ส่วนข้างนี้นะคะทรายเกลี่ยกว้างแล้ว แล้วทรายก็หยดหยด dot เพิ่มไปหนึ่งตึ้งตรงนี้นะคะ แล้วก็เกลี่ยให้เป็นวงแคบก็คือเล่นมิตินะ ระหว่างข้างนี้อ่ะทาแบบเดี่ยวๆหนึ่ง layer นะคะ ตัวนี้ทาเกลี่ยกว้างก่อน แล้วก็หยดเพิ่มลงไปหนึ่ง dot เล็กๆนะคะ ตรงนี้แล้วก็เกลี่ยเพิ่มให้มันแบบมีมิติมากขึ้นนะคะสำหรับใครที่ชอบแบบไหนก็ลองไปเลือกกันนะคะ ตัวนี้เขามีถึง สิบห้า เฉดสีเลย แล้วก็ตัวนี้ทรายซื้อเองนะ นี่ no spon นะคะ คลิปนี้แล้วก็ใครมีปัญหาอะไรเพิ่มเติมนะคะ ก็สอบถามเข้ามาได้เลยนะ แล้วก็ในส่วนของโค้ดส่วนลดนะคะ กดในตะกร้าในไลฟ์นี้นะคะ ทุกคนแล้วก็ใส่โค้ดนะคะ วาย ที เอช เอช พี แล้วก็ เก้าเก้า นะคะ แอล ไอ วี อี นะคะ ก็คือ YouTube Shopping เก้าเก้า Live นั่นเองค่ะ แล้วเจอกันไลฟ์หน้านะคะ เดี๋ยวไลฟ์หน้านะคะทรายจะมารีวิวตัว Oh My Tint นะคะ ที่เป็น matte นะคะ ทุกคน แล้วก็รีวิวตัวไหนอีกก็สามารถคอมเมนต์เข้ามาได้เลย เดี๋ยวทรายรีวิวให้นะคะ แล้วเจอกันไลฟ์หน้าค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย หวังว่าจะชอบนะ